สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มีเหรียญของหลวงปู่บุดดาปัญญาธโร เกจิอายุยืน111ปี6แผ่นดินหรือ6ราชการมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับเป็นเหรียญรุ่น เสมาสมปรารถนา2นะครับผมเดี๋ยวไปชมตัวเหรียญกันเลยนะครับ นี่ครับเหรียญสวยๆอีกหนึ่งเหรียญของหลวงปู่บุดดาครับเพื่อนๆของซูมไม่เอ่ย อันนี้เป็นเหรียญเสมาสมปรารถนา2นะครับเป็นรายการที่9เนื้อสัตตะลงยาลายธงชาตินะครับจำนวนการสร้างอยู่ที่499 องค์นะครับผมด้านหน้าก็เป็นทรงเสมาปกติทั่วไปนะครับ เป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิ เต็มองค์นะครับพื้นลงยาลายธงชาตินะครับขอบน้ำเงินข้างบนแดง นะครับผมลงยาจีวรเหลืองนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปยันนะครับรูปยันนะครับ ก็อันนี้ก็ได้โค้ด202มานะครับก็จะมีโค้ดผู้สร้างด้านตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมองไม่ชัดนะครับผม กล้องช่วยได้ไหมเอ่ยดูก่อน บางทีมันก็ซูมไม่เดี๋ยวมันก็ไม่ซูมนะครับผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นไหม ไม่ซูมนะครับผมมือไม่ว่างไปแตะกล้อง <laughs> ซูมก็ไม่เป็นไรนะครับผม เป็นรูปยันนะครับด้านข้างเขียนหลวงปู่บุดดาปัญญาธโรนะครับอายุ111ปีนะครับผมอำเภอวัฒนานคร วัดป่าไทยพัฒนารามอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับผมพ.ศ. 2564นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยๆของหลวงปู่บุดดานะครับนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม เสมาสมปรารถนา2นะครับเสมาสมปรารถนา2เนาะ ท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกกล่าวแจ้งเตือนกันได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้นะครับจากขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับผม ส่วนข้อมูลใดผมกล่าวผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสะสมนะครับสมปรารถนาเสมาสมปรารถนา2นะครับผมมา เสมาสมปรารถนา2โอลินพันกันนะครับ เนื้อสัตตะนะครับ ลายลงยาลายธงชาตินะครับจีวรเหลืองเนาะด้านข้างขอบน้ำเงินข้างบนแดงนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มารับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับ